สวัสดีครับ จะมาแนะนำวิธีวัด mosfet ครับ วัดหาขา mosfet วัด mosfet ดีเสีย เขาวัดยังไงด้วย ดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับ การวัดขา mosfet เนี่ยจะคล้ายๆกับทรานซิสเตอร์นะครับ แต่ทรานซิสเตอร์เราจะวัดหาขา base ก่อนใช่ไหมครับ คือหา base ก่อนว่าขา base ตรงไหนตำแหน่งไหนนะครับ ส่วน mosfet ก็จะแตกต่างกันครับก็คือเราจะต้องหาขา drain แล้วก็หาขา source ก่อน ก็คือ mosfet ก็คือเอาพูดข้อมูลนิดนึงก็คือ mosfet ชื่อเต็มๆเขาก็คือ metal oxide semiconductor FET นะครับ ก็จะมี 3 ขาเหมือนกับทรานซิสเตอร์เลยก็คือขา gate ถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับทรานซิสเตอร์ก็คือขา gate กับขา base drain นะครับ ขา drain ถ้าทรานซิสเตอร์ก็ขา collector นะครับ source ก็คือถ้าทรานซิสเตอร์ก็ขา emitter นะครับ gate drain source ก็จะมีอยู่ 2 ชนิดเหมือนกันเหมือนกับทรานซิสเตอร์เลยก็คือชนิด N นะครับ ถ้าเป็นทรานซิสเตอร์ก็ NPN แต่ถ้า MOSFET เขาจะเรียก N channel ก็คือช่อง N แล้วก็ P channel ก็คือทรานซิสเตอร์ก็ PNP แต่ MOSFET ก็เรียกว่า P channel นะครับ ก็สัญลักษณ์ก็ประมาณนี้นะครับ ผมอาจจะวาดไม่สวย ก็คือสัญลักษณ์จะแตกกลับกันกับทรานซิสเตอร์นะครับ ทรานซิสเตอร์ปกติ NPN ลูกศรจะชี้ออกทางขา emitter ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็น MOSFET N channel เนี่ยลูกศรจะชี้เข้าทางขา source นะครับ เหมือนกันฝั่ง P channel ก็ลูกศรจะชี้ออกทางขา source ถ้าเป็นทรานซิสเตอร์ PNP ก็ลูกศรจะชี้เข้าใช่ไหมครับอันนี้ชี้ออกกลับกันกับทรานซิสเตอร์เขาจะทำงานปกติทรานซิสเตอร์เนี่ยเขาจะทำงานด้วยกระแสไฟฟ้าทางขา base ใช่ไหมครับ ก็คือถ้าเราป้อนกระแสไฟฟ้าเข้าที่ขา base เนี่ยก็จะทำให้กระแสขา collector emitter ไหลใช่ไหมครับ แต่ MOSFET จะทำงานด้วยแรงดันไฟฟ้านะครับ ไม่ต้องเน้นกระแสใช้กระแสไฟฟ้าเพียงเล็กน้อยนะครับ แต่เน้นแรงดันถึงจุดที่ทำงานนะครับ ปกติ MOSFET จะทำงานที่ 3.6 โวลต์ใช่ไหมครับ แรงดันตกคร่อมเขานะครับ ระหว่าง gate กับ source ถ้าเป็นทรานซิสเตอร์ก็จะแรงดันตกคร่อมขา base กับขา emitter จะอยู่ที่ 0.6 โวลต์ถึง 0.7 โวลต์นะครับ ส่วน MOSFET ก็นี่แหละครับก็คือ 3.6 โวลต์ประมาณนี้ ผมจะพูดประมาณข้อมูลคร่าวๆ ก็อันนี้ผมจะพูดชนิด enhance นะครับ enhance MOSFET ส่วน D MOSFET พวก depletion วันนี้ผมจะไม่พูดนะครับนะครับ นะครับ ก็สัญลักษณ์ก็ตามนี้เลยครับที่ผมเขียน ก็คือภายใน drain กับ source เขาจะมีคล้ายๆซีเนอร์ไดโอดนะครับคล้ายๆซีเนอร์ไดโอดหรือเป็นไดโอดตัวหนึ่งเราก็จะใช้ดิจิตอลมัลติมิเตอร์ในย่านวัดไดโอดนะครับมาวัดตรงนี้มาหาขา source กับ drain ให้ได้ก่อน ว่าเป็นชนิดไหนนะครับ ไดโอดจะกลับกันอยู่ระหว่าง drain กับ source ถ้าเป็นชนิด N channel ไดโอดก็จะแคโทดขาแคโทดไดโอดจะอยู่ที่ขา drain ใช่ไหมครับสังเกต ถ้าเป็น P channel ขาแคโทด อยู่ระหว่างขา source นะครับถ้าเป็นสายมิเตอร์เราก็จะวัด สีแดงนะครับ อันนี้ก็สีดำนะครับวัดไดโอดนะครับ ตรงนี้เราก็จะใส่ เราต้องแยก2ชนิดนี้ก่อนอันนี้คือ ดำนะครับอันนี้สายมิเตอร์นะ นี่คือแดง เราต้องวัดหาขานี้ก่อนครับส่วนขา gate อย่าเพิ่งไปสนใจ เดี๋ยวผมจะลองวัดให้ท่านดูว่าเป็นยังไง เอานี้ครับ IRF 610 นะ ก็ปรับ มิเตอร์ไปนะครับไปย่านวัดไดโอดเลย เหมือนเราวัดไดโอดเลยก็ใช้สายมิเตอร์สีดำสีแดง นะครับ ปกติก็ เหมือนทรานซิสเตอร์ถ้าท่านได้ดูคลิปวิดีโอของทรานซิสเตอร์นะครับการเรียงของตัวถัง MOSFET กับทรานซิสเตอร์คล้ายๆกันนะครับถ้าเป็นทรานซิสเตอร์ TO อันนี้เขาเรียกว่า TO 220 ใช่ไหมที่ผมเคยลงคลิปทรานซิสเตอร์นะครับก็จะมี TO 126 นะครับ126 แล้วก็มา 220 นี่ใช่ไหมครับแล้วก็นี่ T อะไร TO 3P ใช่ไหมครับก็อย่างนี้ TO 3P หรือว่า TO 3 หรือว่า 247 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็จะมีตัว TOP 3P อันนี้ก็น่าจะ 247 ด้วยผมจำไม่ได้นี่แหละก็คล้ายกันก็คือตัวนี้ ปกติถ้าเป็นทรานซิสเตอร์ที่คือเขาจะเรียง BCE ก็คือ Base Collector Emitter ใช่ไหมครับก็คือนับจากซ้ายนะครับ1 2 3 นับขาเวลานับขาคือนับจากซ้ายมือ1 2 3 นะครับส่วนตัวทั้งนี้ก็1 2 3 คือ BCE ใช่ไหมถ้าเป็นทรานซิสเตอร์นะครับแต่ถ้าเป็น MOSFET เหมือนกันครับก็คือ gate drain source นับอย่างนี้เลย แต่ก็จะมีอยู่พวกแตกเหล่าก็จะมีอยู่นะครับเบอร์ ผมจำไม่ได้ว่าเบอร์อะไร ก็จะมีกลับกัน gate source drain ถ้าจำไม่ผิดนะ ปกติเขาจะเป็น gate drain source ใช่ไหมแต่ จะกลับกันก็คือ gate source drain อันนี้คือพวกที่ แตกต่างจากชาวบ้านเขาประมาณนี้ครับเขา ออกแบบเฉพาะตัวเขา การวัดเพราะฉะนั้นเราก็วัดขานี้เลยครับขาที่2กับขาที่3เลยให้เดาได้เลยว่าขาที่2กับที่3เป็น drain กับ source นะครับส่วนจะอยู่ตำแหน่งไหนนี้เราค่อยวัดกันดู นะ การวัดนะครับวัดขาที่2ที่3เลยเอาตัวนี้ก่อนนะครับเรียงตัวนี้ก่อน ก่อนวัด mosfet นะ พยายามอย่าให้มือเรานะครับอย่าให้โดนขาทั้ง3ขานี่นะ เพราะว่าเขาไวต่อไฟฟ้าสถิตเพราะว่า mosfet ทำงานด้วยแรงดันไฟฟ้านะครับตัวเรามีแรงดันไฟฟ้าอยู่ mosfet ขา gate เขาเนี่ยรับแรงดันไฟฟ้าได้สูงสุดนี้อยู่ที่20โวลต์เองนะครับ เราลองวัดดูครับ ก่อนวัดก็คือเราก็ต้องนี่นะครับเอาปลายมิเตอร์เนี่ย ทำการช็อตระหว่าง3ขานี้ให้ก่อนก็คือเพื่อไล่สนามไฟฟ้าออกจากตัว mosfet เพื่อให้ mosfet reset ตัวเป็นการไม่ทำงาน นะครับ ผมจะวัดตรงนี้ก่อน เห็นไหมครับเขาจะขึ้นมา 1.2 โวลต์ใช่ไหมครับ เวลากลับกัน ก็ จะไม่ขึ้นก็คือขึ้นครั้งเดียวนะระหว่าง drain กับ source เวลาเราวัดก็เหมือนกับวัดไดโอดตัวนึงนะครับ ขึ้นครั้งเดียว นะครับ แสดงว่าอันนี้เป็นถ้าเป็นไดโอดก็คือสีแดงเป็นอะไรครับเป็นแอโนด นะครับ สีดำเป็นแคโทดก็เหมือนกับ นี่นะ เพราะฉะนั้นนี่คือเขาเรียกว่าขา A ขา K นะครับ ขา A ขา K เมื่อกี้เราวัดก็คือสีแดงนะครับอยู่ขา drain ก็คืออยู่ขากลางใช่ไหมอยู่ขากลางของ mosfet เนี่ย ส่วนสีดำเนี่ยอยู่ซ้ายมือสุดก็คือขา source ก็แสดงว่า mosfet ตัวนี้เป็นชนิด P channel นะครับ เห็นไหม ถ้าเปรียบเทียบถ้าตำแหน่งก็คือนี่คือขาที่1ขาที่2ขาที่3นะครับ ขา1ขา2ขา3ถ้าตามมาตรฐานนะครับนี่คือขา1 2 3เมื่อกี้เราวัดตัวนี้ขึ้นใช่ไหมครับ 1.2 พอเราสลับระหว่างขา2กับขา3ไม่ขึ้น ก็แสดงว่าไดโอดตัวนี้ใช่แล้วครับ ผมจะระบุ ปกติค่าไดโอดนะครับตัวนี้ จะขึ้นอยู่ 0.8 ถึง 1.2 โวลต์นะครับ สำหรับ P channel นะ สำหรับ P channel ค่าไดโอดตัวนี้จะขึ้นอยู่ 0.8 ถึง 1.2 โวลต์ แล้วแต่เขาอันนี้ตัวใหญ่ตัวนี้อาจจะกระแสไฟฟ้าเยอะอันนี้คือ I เยอะ อันนี้คือ I น้อยกระแส เขาจ่ายกระแสได้น้อยเขาเรียกว่า RDS on นะครับ RDS on นี่จะเป็นโอห์ม ถ้า mosfet ตัวนั้นจ่ายกระแสได้เยอะเนี่ยก็จะขึ้นแค่ 0.8 โวลต์ ถ้าเป็น mosfet ตัวเล็กๆอย่างนี้ TO 220เนี่ย นะครับเขาจะได้แค่ 1.2 โวลต์แต่ถ้าเป็นตัวถังใหญ่ๆพวกนี้ เขาจะอยู่ระหว่าง 0.8 โวลต์ นะครับ ส่วนตัวนี้ ส่วน N channel เนี่ยเขาจะอยู่ที่ 0.5 โวลต์ นะครับ แรงดันตกคร่อมของไดโอดตัวนี้2ในตัวเขานี่นะครับจะอยู่ที่ 0.5 โวลต์ ตอนนี้เราได้แล้วใช่ไหมครับเนี่ย ก็ให้ผมให้ดูเมื่อกี้ก็คือเท่าไหร่ครับ 1.2 นะครับ 1.2 โวลต์นะครับที่ผมบอกไปเมื่อกี้คือนี่แหละค่าไดโอดเขา ทีนี้ mosfet ตัวนี้เป็น P channel เราสลับนะครับเอาสีดำนะครับ สีดำไปจับที่ขา drain <coughs> ขา drain คือขากลางนะครับ หรือขาตัวถังโลหะเราไม่ต้องไปจับโลหะก็ได้เราจับตรงสางขากลางเนี่ยเพื่อบางทีเขาอาจจะ ขาระหว่างตัวนี้กับโลหะอาจจะไม่ถึงกันบางทีผู้ผลิตก็อาจจะไม่ทำให้ไม่ถึงกันก็ได้นะครับเพื่อความชัวร์เรามาจับตรงนี้ดีกว่า อันนี้มันจะเขาจะไม่ขึ้นใช่ไหมครับทีนี้ P channel นะครับ P channel เนี่ย ขา gate จะต้องได้รับแรงดันไบอัสลบนะครับ ก็คือจะต้องเป็นลบ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาดำ เอาดำเนี่ยก็คือขั้วลบของมิเตอร์เนี่ยครับ ไป trig ไปสะกิดขา gate ให้ RDS on ก็คือให้ MOSFET on ระหว่างขา drain ขา source on นะครับ นี้ผมจิ้มอยู่นะครับระหว่าง drain source ผมจะ trig โดยเอาขานี้ไป trig จิ้ม trig ไปสะกิดขา gate นิดเดียวครับ สะกิดแล้วก็เอาตัวนี้มาจับขา drain เหมือนเดิม นะครับเขาจะ on นี่ครับ ค่า on เขาก็แล้วแต่ความแรงของ แบตเตอรี่มิเตอร์แล้วก็การจ่ายกระแส น้อยหรือมากอยู่ที่ mosfet ด้วยนะครับถ้า mosfet ตัวใหญ่ก็ค่าตัวนี้จะน้อย นะครับหรือบางทีก็เป็น 0 เลย แต่ตัวนี้ได้ประมาณ 0.5 0.6 0.7 ก็เขาจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเขา สนามไฟฟ้าก็เริ่ม หายไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยผมจะทำใหม่ผมจะ trig ใหม่สกิดใหม่ให้เขา on ใหม่นะครับเห็นไหม ให้เขา on ใหม่ เดี๋ยว trig ใหม่ให้เขา on เมื่อเขา on นะครับเห็นไหมครับเขาก็จะเพิ่มค่าขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าขา gate ก็เริ่มคลายสนามไฟฟ้าทิ้งไป นะครับ อันนี้คือ mosfet ดีนะครับเพราะว่า drain source เขาทำงานแล้วทีนี้เราจะปิด mosfet ก็คือ ให้ power ให้เป็น RDS off นะครับก็คือ ก็เอา bias บวกไปใส่ขา gate ก็คือเอาสีแดงไปจิ้มที่ขาไปสะกิดขา gate นะครับแล้วย้อนกลับมา เห็นไหมครับ mosfet จะหยุดทำงาน เมื่อจะให้ on อีกทีก็คือเอาสายสีดำไปสะกิดขา gate แล้วกลับมาวัด นะครับก็จะ on อีกที แล้วก็ถ้าจะให้ off ก็เอาสีแดงไปสะกิดขา gate off อันนี้คือ mosfet ดี นะครับ คงไม่งงก็คือเราวัดหาไดโอดก่อนนี่ไดโอดก็คือนี่เป็น anode อยู่ขา drain ก็แสดงว่าเป็น mosfet ชนิด P channel นะครับก็สลับวัดก็คือขึ้นครั้งเดียวระหว่าง drain กับ source อย่างนี้นะครับค่าไดโอดก็ผมบอกก็คือ 0.8 ถึง 1.2 ถ้า P channel แต่ถ้าเป็น N channel คือขึ้น 0.5 อันนี้ P channel นะครับทีนี้ผมจะวัด N channel ก็ เหมือนเดิมก็คือเราปลายมิเตอร์เคลียร์ เพื่อล้างสนามไฟฟ้านะครับ เราวัดขากลางกับขา ขวามือสุดเลยนะครับ ไม่ขึ้นปกติต้องขึ้นครั้งเดียว ขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งเวลาเราสลับสายมิเตอร์นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ 0.5 drain กับ source ขึ้น 0.5 นี่ก็คือเป็น N channel นะครับค่าไดโอดอยู่ 0.5 นะครับขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะครับ 0.5 ใช่ไหมอย่างนี้ นะครับแล้วก็เอาสายมิเตอร์วางระหว่าง drain source โดยที่ไม่ขึ้นค่าอะไรเลยอยู่อย่างนี้นะครับ N channel ต้องป้อนแรงดัน bias ที่ขา gate เป็นบวกก็คือสายสีแดงก็เอาสายสีแดงเป็นสกิดขา gate นะครับ เขาก็จะ on ระหว่าง drain กับ source เห็นไหมครับ ค่าเขาก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยขา gate เขาก็เริ่ม สนามไฟฟ้าเขาก็เริ่มหดหายไปเรื่อยนะครับอันนี้คือ เป็น MOSFET RDS on นะครับเมื่อจะให้ RDS off ก็ เอาลบไปที่ขา gate เขาก็จะ off เห็นไหมครับ on ก็ gate ไปเอาแดงไปที่ขา gate จะปิดก็เอาลบเอาสีดำเอาลบไปที่ขา gate นะครับก็คือ MOSFET ก็ปิดแล้ว ก็ RDS ก็มี RDS off RDS on นะครับ RDS ก็คือ resistor resistance นะครับ resistance drain source ระหว่างขา drain กับขา source นะ มีค่าเป็นโอห์ม อันนี้เขาจะ off นี้ก็คือ เป็น infinity นะครับ ส่วน on เขียนตรงนี้ดีกว่า อันนี้จะเป็นโอห์มนะครับหรือบางทีถ้าเราใช้ย่านวัดไดโอดก็จะเป็นโวลต์เป็นแรงดันตกคร่อม อันนี้จะเป็น infinity เลยครับถ้า RDS off เมื่อเราทิก off นะครับ เอาลองดู2เบอร์นี้ นะครับ K 793ก็เหมือนเดิมนะครับ ช็อต ล้าง แล้วก็วัดขากลางกับขาขวามือสุด เห็นไหมครับขึ้น 0.5 ก็แสดงว่า 0.4 0.5 เนี่ย นะ4ก็4กว่าๆนี่นะครับ 0.4 0.5 นี่นะอันนี้ก็จะ 0.7 0.8 ก็ว่าไปนะครับถึงจนถึง 1.2 ตัวชนิด P N N channel ไอ P channel นะ เราสลับสายก็คือนะครับ ขากลางเป็นลบเมื่อวัดไดโอดขึ้นนะครับก็คือเป็นขาแคโทดก็แสดงว่า MOSFET ตัวนี้เป็นชนิด N channel N channel เราก็สลับสายมามิเตอร์ในภาวะปกติก็คือ ภาวะ ไม่มีแรงดันตกคร่อมอย่างนี้ครับก็เอาแดงไปที่ gate นะครับเขาก็จะ on เห็นไหมครับเป็น0 0 0เลย เป็น0 0 6โวลต์เลย ก็คือ MOSFET ตัวนี้สามารถจ่ายกระแสได้เยอะ RDS on เลยต่ำไง เนี่ยผมเรียกว่า RDS on ค่า RDS on เนี่ยต่ำ นะ ต่ำยังไงถ้าเราวัด เป็นโอห์มนะ เมื่อเขา on เนี่ย เห็นไหมครับ 2-3 โอห์มเลยค่า RDS on ค่า resistance ตัวนี้น้อยเท่าไหร่ ค่าการจ่ายกระแสไฟฟ้าตัว MOSFET ตัวนั้นยิ่งดียิ่งจ่ายได้เยอะเป็นแอมป์เป็นได้หลายแอมป์หรอครับ แล้วก็ค่า RDS on ตัวนี้จะสามารถไปคำนวณวัตต์ ค่าสูญเสียกำลังไฟฟ้าของตัว MOSFET นั้นๆได้ถ้าค่า RDS on แล้วก็กระแสเยอะ ค่า RDS on มากก็เสียเป็นกำลังไฟฟ้ามากตัวเขาจะร้อนมาก อันนี้เขาจะมีสูตรเขาอยู่ ในการหาค่ากำลังสูญเสียของ MOSFET ก็อาศัย RDS on off นี่แหละครับในการคำนวณ นะอันนี้คือผมวัด resistor แล้วเนี่ยก็คือ 2.9 โอห์มเมื่อเขา on นะ อันนี้เขา off นะครับ นี่ก็ off ถ้าจะ on ก็ทิกบวก on ไป แต่ทิก off ก็เอาสีดำไปทิก ก็ off ไป ก็ MOSFET ดีนะครับอย่างเงี้ย ตัวนี้ ก็เหมือนเดิม เคลียร์ขาช็อตกันก่อนอย่าไปจับนะอย่าใช้มือจับเพื่อความปลอดภัยไม่งั้น mosfet เขาจะเสียหายได้ นะครับ เราสลับสายไม่ขึ้นก็แสดงว่า เห็นไหม 0.8 ขึ้น 0.8 ก็คือเป็นชนิด P channel แล้วก็สีแดง บวกบวกบวกแดงเนี่ยสายสีแดงอยู่ขา drain คืออยู่ที่ขาที่2ขากลางเนี่ย ก็แสดงว่า mosfet ตัวนี้เป็นชนิด P channel นะครับเห็นไหมขึ้น 0.8 แล้วก็สลับสายอย่างนี้เลยนะครับในสภาวะไม่ขึ้นอะไรเลยระหว่าง2ขาขา2กับขา3เนี่ย P channel ก็เอาสายลบสีดำไปที่ gate เราก็จะ on นะครับ ขึ้นเท่าไหร่ก็อยู่ที่ค่า mosfet เองค่า RDS on เขาไม่ต้องไปสนใจตัวนี้ขอให้ขึ้นนะครับ อันนี้ขึ้น 0.1 เราจะ off เราจะเป็น RDS off ก็เอาสีแดงไปที่ค่า gate นะครับเขาก็จะ off จะ on อีกทีก็เอาสีดำไปที่ gate สกิด ไปก็ on นะครับ off ปิด แค่นี้เอง ขา gate นะครับ เราจะวัดยังไงว่า mosfet ตัวนั้นดีก็คือขา gate นี่ต้องไม่ถึงขาไหนเลยนะ ในย่านวัดโอห์ม ขา gate จะต้องไม่ถึงขา drain ขา source นะครับ ส่วนขา drain กับขา source จะขึ้นเป็นไดโอดก็คือขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างเพราะว่ามีไดโอดอยู่ข้างใน ที่ผมวาดให้ดูเนี่ย จะมีไดโอดกลับกันอยู่เนี่ย มีไดโอดอยู่ข้างในตามสัญลักษณ์เขาเลยส่วนขา gate จะไม่ถึงขาใดๆเลย เมื่อเราวัดย่านเอาโอมิเตอร์เนี่ย ค่าความต้านทานจะไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับ แต่ถ้า เราใช้ย่านวัดไดโอด จะต้องสามารถ trig off trig on ได้ก็คือ จะต้อง trig RDS on RDS off ได้ ขา gate ถึงจะว่าทำงานได้นะครับ ส่วนตัวถังนี้ครับปกติตัวถังก็เหมือนกับทรานซิสเตอร์เลยใช่ไหมตัวถัง โลหะนี่เป็นอะไรครับถ้าเป็นทรานซิสเตอร์ก็เป็นขา collector แต่ถ้าเป็น mosfet ก็เป็นขา drain นะครับ แต่ก็เหมือนเดิมครับก็คือมีบางเจ้าก็อาจจะเป็นขา source ก็ได้ เราก็ไม่แน่ใจไงว่าเป็นขา source หรือขา drain เพราะบางเจ้าเขาอาจจะ ระบุไม่เหมือนมาตรฐานชาวบ้านเขานะครับก็ แล้วก็วัดสองขานี้ก่อนเลยก็ได้ ไม่ใช่วัดสองขาครับ เอาเนี่ย วัดขา drain กับขา source เหมือนกันกับพวกนี้เลยหาขา drain กับขา source ก่อนหาไดโอดก่อน โดยวัดเนี่ย ไม่ขึ้นใช่ไหมผมวัดอย่างนี้ไม่ขึ้นก็คือเอาสีดำนี่เลยเอาสีแดงนี่จับตัวถังก่อน เอาสีดำได้หาสองขานี่ไม่ขึ้นสลับกัน ขึ้นใช่ไหมครับ ฝั่งนี้ไม่ขึ้น ถ้าขึ้นอย่างนี้ก็แสดงว่าเจอไดโอดแล้วนะครับ อันนี้เจอไดโอดแล้วเนี่ย ไดโอดสีแดงเป็นขาอันนี้คือขา source นะ ถ้าขึ้น 0.5 0.5 คือเป็น N channel ค่า 0.4 0.5 เป็น N channel แล้วก็สีแดงอยู่ระหว่าง source ก็นี่ สีแดงสายมิเตอร์อยู่ source สีดำอยู่ drain ก็แสดงว่านี่แหละครับ gate drain source เห็นไหม แล้วก็สลับ นะครับจับอย่างนี้เลยเอานิ้วกดไว้สองอัน จับในภาวะปกติก็คือ mosfet ไม่ทำงานนะเห็นไหมถ้าวัดอย่างนี้คือเป็นวัดไดโอดขึ้นนะ เราวัดอย่างนี้เพื่อความชัวร์นะครับว่าเขารั่วไหมอย่าไปเอาอย่างนี้แล้วไป trig นะครับ trig อย่างนี้มัน trig ได้นะครับแต่ว่าเราจะไม่แน่ใจว่าเขารั่วหรือเปล่าไง อย่างนี้ นะครับให้วัดอย่างนี้ เอาสีแดงเป็น drain ถ้าเป็นชนิด นะครับเอาสีแดงเป็น drain เป็นขา drain นะครับ trig บวก เขาจะ on ใช่ไหมครับ trig ลบ เขาจะ off trig บวก on ค่า on เขาก็แล้วแต่ตัว กระแส เบอร์นั้นๆนะครับ off เหมือนกันลักษณะคล้ายๆกันหมดเลย นะครับก็คือ trig on trig off เป็น RDS on RD off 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 นี่นะครับ ก็มีอะไรบ้างครับ ก็สังเกต เหมือนกับซีรีส์ทรานซิสเตอร์ที่ผมเคย ลงในคลิป ของทรานซิสเตอร์นะครับให้สังเกตเบอร์ก็คือ 2S 2SK หรือขึ้น K ธรรมดา นะ เนี่ย ขึ้น K นะครับ หรือบางทีเขาจะขึ้น 2SK ก็ได้ ให้สันนิษฐานเลยว่าเป็นชนิด N channel นะครับ ถ้าเป็น 2SJ หรือตัว J ธรรมดาก็เป็น P channel ถ้า N channel ก็ตัวนี้ ถ้า P channel ก็ตัวนี้ นะครับ trig ลบ อันนี้ trig ลบ trig บวก ขา gate นะครับ SK SJ หรือ K กับ J เป็นชนิด N channel K เป็น N channel J เป็น P channel ตามเบอร์ที่เขา ระบุที่ตัวอย่างนี้ แล้ว IRF ล่ะ IRF ส่วนมากก็เป็น IRF ใช่ไหมครับ จะเป็น IRF ธรรมดาหรือไปเป็น IRFP ถ้าเป็น IRFP P ก็คือเป็นพลาสติกนะครับ ก็เหมือนกับทรานซิสเตอร์ เนี่ยเห็นไหมครับ IRFP IRFP คือตัวถังพลาสติก ตัวเป็นแบนตัวถังพลาสติก แต่ถ้าเป็น IRF ธรรมดา นะเป็น IRF ธรรมดาไม่ใช่ไม่มีคำว่า P ต่อก็คือเป็นตัวถังโลหะอย่างเงี้ยตัวถังจานบินเนี่ย ซีรีส์ IRFP เนี่ย ให้สันนิษฐานเลยว่านะครับ อย่างเช่นนะอย่างเช่นเบอร์ อะไรครับ244ตัวนี้จะเป็นชนิด N channel นะครับ เป็น N channel แต่ถ้า มีเลข 9 ด้วยนะครับ IRFP แล้วมี 9 ด้วย 9 นำหน้า 9 อะไรนะครับ 9 2 4 4 เนี่ย จะเป็นชนิด P channel นะ นี่การดูด้วยตาการดูด้วยสังเกต ว่าเขาเป็นชนิดอะไร อันนี้คือสังเกตด้วยตา K เป็น N channel J เป็น P channel IRF ธรรมดา IRF แล้วตามด้วยเลขเบอร์เขาเนี่ยเป็น N channel ถ้าเป็น IRF เป็น IRFP หรือ IRF อันนี้จะเป็น IRF ธรรมดาก็ได้นะ ผมก็อาจจะเขียน P อะไร 9 2 4 4 อะไรเงี้ย ก็ P channel ส่วน P ก็ไม่ต้องไปสนใจครับตัว P IRFP อะไรไม่ต้องไปสนใจเพราะว่า P ก็แค่เป็นพลาสติก IRF ธรรมดาก็เป็นตัวถัง โลหะอย่างเงี้ย นี่อย่างเช่นอย่างงี้ นี่ IRF 244 ถ้าเป็น อันนี้เป็น N channel ใช่ไหมแต่ถ้าเป็น P channel เนี่ยก็คือเป็น IRF 9244 นั่นเป็นชนิด P channel อย่างตัวนี้ เนี่ย IRFP 2 อะไรครับ อันนี้เป็น IRFP 240 ก็เป็นชนิด N channel เนี่ย IRFP 240 เป็น N channel แต่ถ้าเป็น IRFP 9 เห็นไหมครับ 92 จะมีเลข9 9240 ก็คือเป็น P channel พวกนี้เป็นถ้าไม่มีเลข 9 คือเป็น N channel เป็นเบอร์คู่กัน ตัวหนึ่ง N channel ตัวหนึ่ง P channel เอามาคู่กันมาเป็นคู่แมทกัน นะครับ อันนี้ก็คือการสังเกตด้วย ตาเราการดูเบอร์ ดูซีรีส์เบอร์ นะ ก็มีอีกนึงก็คือ ง่ายๆเลยบางทีเขาก็ระบุอย่างนี้เลยนะครับ นะ 3N50 อย่างเงี้ยนะครับ ตัว P ข้างหน้าไม่ต้องไปสนใจให้ดูตัวกลางก็คือ 3N50 3N50 นี่ก็คือ เป็นชนิด N channel นะครับ ส่วน 12P10 นี่ก็คือเป็น P channel เห็นไหม เนี่ย เลขหน้าแล้วก็ตามด้วยอักษรคือจะเป็น P หรือเป็น N นั่นคือเป็นชนิดนะครับเป็น N channel P channel ก็ว่าไปแล้วก็ตามด้วยเลขคู่อีกอันนั้นเป็นค่า น่าจะค่าทนแรงดันไฟฟ้า ค่ากระแสไฟฟ้าก่อนถ้าจำไม่ผิดนะครับก็คือตัวนี้อาจจะ 12 แอมป์ 100 โวลต์หรือเปล่านะต้องไปดู Data Sheet ดูข้อมูลเขาอีกทีหนึ่งประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ก็อาจจะ 3 แอมป์นะครับแล้วก็เป็นชนิด N channel แล้วก็ 500 โวลต์หรือเปล่าอันนี้ก็ไปดู Data Sheet เขาอีกทีเบอร์เขาเนะ ให้สังเกตให้เราสังเกตแค่นั้นเอง เนี่ย 3N80 นี่ก็เป็นชนิด N channel นะ 80 ก็ 800 โวลต์อะไรเงี้ย 3 แอมป์อะไรเงี้ยนะครับ การวัดมอสเฟตหาขามอสเฟตนะครับมีเท่านี้แหละครับถ้าท่านงงก็ลองย้อนดูคลิปครับย้อนดูได้หลายรอบก็ได้เพื่อความเข้าใจนะครับเพราะว่า ถ้าเราเข้าใจก็ไม่มีอะไรยากครับง่ายๆเองเขาจะทำเป็นซีรีส์อะไรให้เราสังเกตได้ง่ายๆการใช้ดิจิตอลมัลติมิเตอร์ในการทดสอบพวกทรานซิสเตอร์พวก mosfet เนี่ยก็ดีอย่างหนึ่งก็ง่ายถ้าเราใช้บ่อยๆแล้วก็เข้าใจเราก็จะถนัดมากกว่าเข็มนะครับเข็มบางทีเราไม่รู้แต่ตัว ดิจิตอลมัลติมิเตอร์นี่ทำให้เราวัดง่ายถ้าเราเข้าใจถ้าเราถนัดแล้วนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนี้แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ